มาดูเขาเล่นอะไรกันครับบ่ายๆเขาไม่มีอะไรทำกัน ดูของเล่นใหม่เขาครับ
ตาย
ลุงไข่ได้แต่มองครับ
สังเกตฝูงนกไว้ให้ดี
ดูฝูงนกสิครับโอ้โห ลงเพียบเลยฮะ
อ่าได้มาตัวหนึ่งไหม เอาตั้งไงบ้างใครนี่เบ็ดแล้วทำไงต่อ
ต้องต้องตั้งนาน
เอา
ฮะ
มาทำไมให้บางทีก็เลยป่ะ
ไม่ได้ไม่นะ เก็บไปไหนอ่ะ
มาตรงนี้
ดูของเล่นใหม่ครับ
กล้องพนันเนอะ
ลุงไข่จะโชว์ให้ดูครับผม
อู้ไหล มันถูกวะ
เห็นแล้วหนึ่งตัว
วัยรุ่นหมดแล้ว
ไซส์ใหญ่ไหม โอ้โห ดูครับ ดูที่บางเหงครับใหญ่ไม่ใหญ่ครับ
เอาไงผมทิ้งไว้ไง
ลงเลยลงเลย
โอ้โห
เอา
ปลาหางแข็งเผาแล้วครับผมตัว
เอาไว้ เอาปืนนี่
ไซโลครับ
ไม่มีห้องให้ลงเหรอ
เปิดดองเปิดดองเปิดดองนี่เปิดดองนี่เปิดดองนี่เลย
อ๋อใส่ห้องแล้ว ใครอย่าให้ตีสายนะเว้ย
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหไซโลครับโอ้ยโลกว่าด้วยนะ
ตัวนี้ตัวที่สาม
ไม่ใช่เล็กนะเนี่ย
ตัวที่สี่มา
โอ้โห
หมดยัง
โอ้โห
หมดเลย
กี่ตัววันนี้
สี่
สี่ตัวเองเหรอ โอ้โหมาดูห้องขังเหยื่อเลย ว่ายกันดำเลยครับ
เต็ม เต็มที่เลย
ว่ายกันดำเลยครับ
เปิดห้องใส่ห้องกันนะ
โอ้โห ดูสิว่ายกันดำเลยสี่ตัว วางเขาตัวโลกว่า เทคนิคการลากปลาหางแข็ง เดี๋ยวมาเจอชุดที่สองกันครับ